สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้กลับมาอีกครั้งกันใน ตัวธีมของกุ้ยโจวที่ผมเพิ่งได้ไปมาจากงานคอรัสนะครับ รอบที่แล้วเรามาคุยกันเรื่องของตัว เขาเรียกว่า กิจกรรมที่ผ่านไปใช่ไหมแล้วเราก็ได้สัญญากันไว้แล้วว่า รอบนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอาหารและอาจจะเสริมแทรกวัฒนธรรมถ้ามีเวลาเหลือ เราก็ มาเริ่มกันที่เรื่องของอาหารก่อนเลยแล้วกันนะครับ คือ อย่างที่บอกวนกลับไปตามครั้งที่แล้วเราบอกว่ากุ้ยโจวเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นมณฑลหนึ่งที่มี ชาวเขาชาวเผ่าอาศัยอยู่เยอะหรือบ้านเราก็เรียกชนกลุ่มน้อยนะครับก็ค่อนข้างเยอะ ซึ่งทำให้อาหารของที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วก็จะค่อนข้างมีความหลากหลายเพราะว่าตามจำนวนเผ่าที่มีเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าของคณะเราที่ไปเนี่ยในช่วงแรกเราแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกเป็นของชาวต้งแล้วก็ช่วงที่2เป็นของชาวเหมียวในภาษาจีนหรือแมวหรือม้งในภาษาไทยนะครับ ก็ ทั้งคู่เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า ถ้ารีวิวโดยรวมเลยแบบสปอยก่อนล่วงหน้าเลยเนี่ยจริงๆบอกว่ามีความคล้ายคลึงกับบ้านเรามากในด้านของตัวรสชาติเนาะแต่ว่าด้วยลักษณะของการที่เขาเป็นจีนในปัจจุบันเพราะฉะนั้นวิธีการกินวิธีการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีความแตกต่างออกจากในชนเผ่าบ้านเราเนาะเพราะบ้านเราก็มีแมวมีม้งเหมือนกัน ก็อย่างแรกเลย วันแรกที่เราไปถึงของหมู่บ้านของชาวต้งใช่ไหมครับ มื้อแรก ที่เราได้รับการรับเชิญก็จะเป็นมื้อเย็น ตามคู่มือเนี่ยบอกว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับ โดยปกติแล้วเราก็จะนึกถึงก็ภาพก็โต๊ะธรรมดาหรือไม่ก็อย่างมากก็คือโต๊ะกลม ที่เราเคยชินว่าแบบเป็นโต๊ะจีนใช่ไหมครับโต๊ะจีนแบบกลมที่จะอยู่ตามงานเลี้ยงต่างๆหรือว่าแบบบางทีก็อาจจะเป็นแค่โต๊ะธรรมดาแล้วก็เป็นอาหารบุฟเฟ่ธรรมดาจริงๆ <laughs> ในแบบฝรั่งอะไรอย่างนี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยด้วยความที่ว่า มันเป็นแบบชาวเขาเนาะชาวเขาชาวเผ่า เราไปในที่แรกก็คือเป็นลานกว้าง ไปค้นพบเจอเป็นลานกว้างเลยแล้วก็ทั้งหมดก็มีโต๊ะเรียงรายอยู่ เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมที่ต่อกันเป็นแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วต่อกันเป็นโต๊ะยาวมากๆแบบจากซ้ายไปขวาซ้ายสุดไปขวาสุดของลานประมาณนั้น เราก็ได้ไป นั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของโต๊ะ ก็เนื่องจากว่าโต๊ะมันกว้างอะเนาะเราก็ได้นั่งในกระจุกเดียวอยู่ตรงนั้น ก็โอเคก็เป็นงานรับรองอาหารทุกอย่างก็ลงมาแล้วเพราะรู้ว่าคณะเราจะลงใช่ไหมครับคณะเรามาถึงปุ๊บ สิ่งแรกที่เราเห็นบนโต๊ะ นะทุกอย่างก็เหมือนปกติก็มีเนื้อมีผักมีปลาเป็นอาหารรับรองตามเซตปกติอยู่แล้วเรื่องตัวของ เขาเรียกว่าวัตถุดิบก็จะเป็นประมาณนั้น แต่สิ่งที่รู้สึกมองครั้งแรกแล้วแปลกใจเลยเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามันคือแจ่ว มันจะพูดว่าแจ่วก็น่าจะใช่เพราะว่ามองยังไงก็เหมือนแจ่วมันก็คือพริกป่นมันคือผสมกับอื่นๆและอื่นๆใช่ไหมครับแล้วก็ทำเป็นแบบว่าเหมือนน้ำคลุกคลิก ซึ่งจริงๆมันก็เอาไปจิ้ม เหมือนกัน feature เป็น feature เดียวกับแจ่วเพราะฉะนั้นอันนี้ในนี้ผมจะ assume มันว่าเป็นแจ่ว เนาะเพราะเราจริงๆก็ไม่ได้เคยได้คุยกับ คนท้องถิ่นว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับก็ไอ้แจ่วนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราเห็นถึงแบบ วัฒนธรรมการกินที่เราเรียกว่ามันก็มีการส่งต่อมีการส่งทอดกันจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งเพราะว่าบ้านเราก็มีแจ่วใช่ไหมครับ แต่ว่าความแตกต่างระหว่างแจ่วที่ผมเจอ ที่กุ้ยโจวกับแจ่วเอาที่ผมเจอก็คืออีสานจริงๆเราจะไม่นับแจ่วกรุงเทพเนาะแจ่วกรุงเทพมันก็คือรสชาติที่เปลี่ยนจากอีสานเปลี่ยนมาเป็นให้เข้ากับถูกปากคนกรุงเทพมากขึ้น เอาว่าแจ่วตรงนี้กับแจ่วอีสานแล้วกันแจ่วเหนือเพราะผมก็ยังไม่ได้กิน รสชาติที่เปลี่ยนกว่าเนี่ยแน่ๆก็คือที่นี่เนี่ยรสชาติไม่ได้เน้นเค็ม เหมือนบ้านเรา แต่สำหรับความเผ็ดแล้วก็ยังคงมีความนัวอยู่ มันมีความนัวความหอมของไอตัวพริกป่นเนาะเป็นพริกที่แบบเอาไป เหมือนกับย่างแล้วเอาไปผ่านความร้อนแล้วแล้วก็เอามาป่น มันก็ทำให้พริกหอมเหมือนกัน แต่ว่าความเค็มเนี้ยก็จะต่างกันไปเพราะรู้สึกเหมือนกับว่าที่นี่ก็จะด้วยความที่เป็นจีนนะครับก็จะไม่ค่อยได้แบบได้ กิน เขาก็ไม่ได้เน้นกินข้าวเหมือนบ้านเราก็ต้องพูดอย่างนั้น เพราะว่าบ้านเราก็จะเน้นกินข้าวเป็นหลักเพราะฉะนั้นแจ่วสามารถทำเค็มได้ตรงนี้อันนี้ก็ ต้องควด ทุกรอบนะว่าเป็นการสันนิษฐานเนื่องจากว่าเราไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกับคนในท้องถิ่นมากนัก ก็จะเป็นการรีวิวตามที่ได้สัมผัสกันนะครับ นั่นแหละ ก็ แจ่วเป็นวัฒนธรรมที่คล้ายกันมาก แจ่วเนี่ยนอกจากที่เราเจอกันที่ต้งแล้วเรายังไปเจอกันที่ ตรงหมู่บ้านแม้วอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน งานนี้ก็เป็นงานรับรองเหมือนกันโต๊ะยาวเหมือนกันแล้วเราก็เจอแจ่วเหมือนกัน ซึ่งแจ่วของม้งณที่เราเจอเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความแตกต่างคือแจ่วของต้งเป็นแจ่วที่เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือแจ่วที่พร้อมกินเลยแต่ว่าแจ่วของตัวม้งเนี่ย เป็นแจ่วที่ ต้องบอกว่าเหมือนแจ่วแห้งตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นแจ่วแห้ง เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแบบว่ามาดิบๆเลยมีแบบเราเห็นเหมือนน้ำตาลเห็นพริกเห็นหอมอะไรประมาณนี้ ก็โอเคก็ไม่ได้มีอะไรพอกินไปเหมือนพนักงานเขาก็รู้เขาก็แบบเดินมาเราก็ตักซุปเอามาเทใส่ ก็รสชาติก็เปลี่ยนไปเลย หอมอร่อยมาก <laughs> บอกเลยว่าแบบ มันก็กลายเป็นคนละแนวไปเลยว่าแบบ แจ่วจากที่เราคิดว่ามันเป็นแจ่วแห้งเราพอใส่น้ำปุ๊บรสชาติก็จะขึ้นมาอีกอย่างเพราะว่าซุปที่ใส่ไปก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นซุปเปรี้ยวนะครับ เป็นส่วนถัง หรือ ถ้าเราจะเรียกเป็นภาษาไทยเลยจริงๆก็ ส้ม เพราะส้มมันคือเปรี้ยวเนาะอ่ะ ก็ อันนี้เป็นอย่างแรกเป็นแจ่วนี่เป็นความมหัศจรรย์ ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยวัฒนธรรมการกินที่ คล้ายกันจากตรงนู้นสู่ตรงนี้ อย่างที่สองก็คือสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็คือส่วนทางหรือซุปเปรี้ยวหรือถ้าจริงๆเราเรียกกัน ก็น่าจะเรียกต้มส้มอ่ะ <laughs> จริงๆนะเพราะว่าส้มมันคือเปรี้ยวใช่ไหมครับ แล้วอาหารเด็ดของที่นี่เนี่ยที่ทุกคนแนะนำให้กินก็คือ ปลาต้มส้ม นะส่วนทางหยู ซุปเปรี้ยวนี้เนี่ย เราเจอทุกครั้งเหมือนกันตั้งแต่ ตอนที่อยู่ที่ต้ง จนมาถึงที่ม้ง เราเจอ ปลาต้มส้มนี้ตลอด รสชาติแรกที่เราเห็นสีตอนแรกของเขาเนี่ยมันก็ออกแดงๆเนาะเราก็ไม่คิดว่าโอเคว่ามันอาจจะมีรสชาติที่ แตกต่างกันไป ส้มในความคิดของผมตอนแรกก่อนที่กินเนี่ยก็คิดน่าจะแบบก็น่าจะเป็นส้มแบบ ส้มพวกเขาเรียกอะไรนะ พวกจิ๊กโฉวอะไรเงี้ยตามสไตล์คนจีนที่เขาชอบ ก็ไม่คิดว่าแบบส้มจ๋าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าพอที่เราได้ไปกินในไอปลาต้มส้มในวันแรกเนี่ยกรึบแรกเข้าไปความรู้สึกเดียวกันเลยถามทุกคนที่อยู่บนโต๊ะทุกคนให้ความรู้สึกเดียวกันบอกว่า ปลาต้มส้มเนี้ยรสชาติเหมือนต้มยำบ้านเรา รสชาติคล้ายกันมากด้วย texture เน้นทางด้านเปรี้ยวและเน้นทางด้านเผ็ด เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าโอเคมันก็คงมีความแตกต่างกันในดีเทลมากๆเพราะว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้ใส่แบบหอมตะไคร้บะขาใบมะกรูดอะไรแบบที่บ้านเราใส่ให้มันเป็นต้มยำใน แบบที่เรากินกันทุกวันนะครับ แต่ด้วยรสชาติโดยรวมการปรุงออกมาเนี่ยที่ เรารู้สึกเราก็กินแล้วเอ้ย ไม่รู้สึกแสลงไม่รู้สึกแปลก แล้วมันก็เป็น มันก็เป็นต้มยำที่เราคุ้นเคยกันพอสมควร ต้มยำน้ำใสนะอันนี้ต้องโค้ดต้มยำน้ำใสไม่ใช่ต้มยำน้ำข้นนะครับ ก็ มันก็ทำให้เรารู้สึกเลยว่ารสชาติเนี้ยจริงๆมันก็เหมือน อีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่ตอกย้ำว่ามันคือการส่งต่อทางรสชาติการถ่ายทอดกันทางวัฒนธรรมเรื่องการกิน เนาะเพราะว่าการกินมันสำคัญกับทุกคนอยู่แล้วแล้วก็เวลาใครไปไหนก็จะพกการกินที่ตัวเองคุ้นเคยไปด้วย นั่นแหละกุ้ยโจวเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทางด้านเรื่องของภูมิศาสตร์เนาะกุ้ยโจวเนี่ยจริงๆเขาอยู่ ต้องบอกว่าระหว่างกวางซีกับยูนหนาน แล้ว ก็ไม่ได้รู้สึกว่าคือมาอยู่ขึ้นเหนือไปอีกหน่อยนึงไม่ได้รู้สึกว่ามีความสัมพันธ์อะไรกับเรามาก แต่ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเขามีชนเผ่าม้ง ก็อันนี้โค้ดอีกเหมือนกันว่าสันนิษฐานได้ว่า ก็น่าจะสืบทอดกันทาง ชนเผ่า แล้วก็ลงมา จนถึงเราพอเราไปเจอเนี่ยจริงๆผมเองก็อยากรู้สึกว่าอยากจะ ศึกษาลึกเข้าไปอีกนะว่าแบบการกินของคนแถวนี้เนี่ยมันสืบทอดกันยังไงตอนนี้ได้แต่ตั้งสันนิษฐานเพราะว่าเราก็ได้มีเวลาสัมผัสอยู่แค่แบบประมาณ 4-5 วัน แต่แบบทุกวันก็คือความประทับใจที่เราเห็นสิ่งที่มัน ใกล้กับบ้านเราที่มันคล้ายกับบ้านเราซึ่งโดยปกติแล้วคนจีนก็จะคิดว่า สิ่งที่คล้ายบ้านเราเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่อย่างก็จะมีไหหลำมีกวางตุ้งที่ จะอยู่ที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับแล้วใครก็จะมีใครคิดถึงว่าเอ้ยมันจะมีพวกรสชาติของชนเผ่าพวกนี้อยู่ด้วยในบ้านเรา เพราะว่า อย่างว่าคนจีนก็ไม่ได้รู้จักมากและเราเองก็ไม่ได้รู้จักจีนมากเหมือนกัน แต่นั่นแหละครับอันนี้คือการกินที่ค่อนข้างที่จะ ประทับใจต้องบอกว่าประทับใจเรารู้สึก ทึ่งในความคล้ายคลึงกันมากๆส่วนที่เหลือในการกินของที่นั่นก็ ต้องบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะก็คน ชาวเขาชาวเผ่าเวลากินก็จะกินกันค่อนข้างง่ายเป็นแบบว่าไก่ต้มธรรมดาหรืออย่างเงี้ยไอปลาต้มส้มก็เป็นสไตล์ของเขาไปก็จะไม่ได้มี อาหารที่ดูแปลกประหลาดมากอันนี้ก็ต้องโค้ดไว้ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาตั้งใจจัดอาหารให้มันดูเป็นกลางเพราะว่ามันมีแขกจากทั่วโลกมาเนาะอาจจะแบบว่ากลัวเขากินไม่ได้หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูโดยรวมแล้วจริงๆรสชาติก็ จะเป็นไปในทางต้องเรียกว่าเผ็ดแล้วก็เปรี้ยว เหมาะกับคนไทยมากจริงๆก็บอกว่ากุ้ยโจวเนี่ยหลังจากการกินแล้วรู้สึกว่าคนไทยมาอยู่นี่นะถ้าคนไทยที่ชอบรสจัดนะผมว่า ก็น่าจะอยู่ไม่ยากน่าจะอยู่ไม่ยากแค่โอเค บางอย่างสไตล์การกินอาจจะไม่ได้เหมือนบ้านเรามากแต่ผมเชื่อว่าด้วยตัวรสชาติเองถูกปากคนไทยแน่นอน เราก็ต้องแต่เราก็โค้ดความขัดใจอีกอย่างก็คือเขาก็ไม่ได้ให้ข้าวเป็นอย่างแรกแล้วเพราะรสชาติเขา ถึงแม้จะจัดแต่มันไม่ได้จัดถึงขนาดว่าต้องกินกับข้าว ก็เป็นสไตล์จีนอย่างที่ว่านะครับเพราะคนจีนเขาข้าวไว้ตบหลังไม่ได้ข้าวไว้กินก่อน เพราะฉะนั้น มารสชาติผมเชื่อว่าอาจจะถูกปากหลายคนแต่เรื่องสไตล์การกินอาจจะขัดใจหลายคนเช่นกัน <laughs> ก็โอเควันนี้ก็ถือว่าเป็นตอนสั้นๆที่เล่าถึงเรื่องของการกินใน กุ้ยโจวในชนเผ่าชนกลุ่มน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับก็วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้พบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ